สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan นี่ค่ะ นั่งไปนั่งมาเพราะว่า มา กินกาแฟต่อเนาะค่ะเนาะ อากาศดีก็นั่งกัน เอาบรรยากาศค่ะอยู่นำเนือเฮือน เบิ่งข้างนอก ลมพัดแดดออก อากาศเย็นนะจ๊ะเด้อ เพื่อนๆก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ คันผู้ใดมีเวลาก็มาจิบกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อยู่ทางเฮือนเอื้อยนี่ 3 องศาเซลเซียสเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้เด้อค่ะ ก็บ่แน่ถ้าว่าเป็นสีสวยๆ บ่ายๆ ไปพั่นอุณหภูมิพั่นอาจสิขึ้นแน่เนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นอากาศเย็นค่ะ มาค่ะ กินกาแฟอุ่นๆ นั่งเอาบรรยากาศเบิ่งพระอาทิตย์พอดี แสงแดดขึ้นไปไม้นี่ส่องมานำอันนี้พอดีค่ะ อ่ะ กาแฟอุ่นๆ มีแฮงขนาดเด้อจ้ะเด้อ สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ช่วงเวลาหนึ่งของวันแม่นบ่คะ มื้อนี้ก็พั่นเงียบๆ เด้อค่ะ ทางเอื้อยนี่ ทางเฮือนเอื้อยทางหลังนี่ โอ้ เห็นเพื่อนบ้านออกมาเนาะ <laughs> เอื้อยตุ๊กตาพามาจอบเพื่อนบ้าน <laughs> เว้าเล่นๆ นะคะ บ่ได้จอบมันดอก เพิ่นเอาสัตว์เลี้ยงมาย่างปล่อยทุกข์เนาะค่ะเนาะ <laughs> เอื้อยก็เว้าไปตามสไตล์เอื้อยค่ะ เว้าม่วนๆ หัวเราะกันว่างั้นเถอะ สัตว์เลี้ยงมันโตอยากอ้วนอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าสงสัยอายุเยอะแล้วล่ะค่ะ ย่างก็พอเป็น ย่างพอเป็นโจ๊ะเจ๊ะเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงกันแล้วก็ต้องดูแลกันแม่นบ่คะ อันนี้เว้าเรื่องสุนัขนะคะเด้อ อันนี้เพิ่นเลี้ยง คนทางพี้ก็เลี้ยงหลายเด้อค่ะ เว้าพื้นเรื่องอันเลี้ยงสุนัขแล้วก็เลี้ยงอย่างดีเด้อค่ะ เพิ่นก็ได้ ก็มีบางคนคือกันที่ว่าเวลาไปอันฮอลิเดย์อันตื่นแล้วเพิ่นเอาไปปล่อยทั่วทีปก็มี เพิ่นก็จับเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีศูนย์ที่ว่าไปเอาอัน คือบ้านเฮาอะค่ะ ลางเทื่อเอาไปถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะ เอาไปหั้นไปนี่ คนไปเห็นก็คนใจดีเพิ่นก็เอาไปหื้อทางศูนย์ บางทีทางศูนย์เพิ่นก็โทรหื้อศูนย์ไปเอาก็มีค่ะ อันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนส่วนมากเพิ่นสิเลี้ยงเป็นหมู่ค่ะ เลี้ยงอันสุนัขเป็นหมู่ เห็นหลายเด้อค่ะ เลี้ยงแล้วก็ได้คุยนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวว่างั้นเถอะปะ ถ้าว่าอันเกิดอันคนอายุสูงวัยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันเสียชีวิตไป อันนี้เอื้อยยังใช้ให้ฟังนะคะนะ เสียชีวิตไปก็ คำว่ามีอันสุนัขก็เพิ่นได้คุยเนาะค่ะเนาะ สุนัขบางตัวก็รู้เรื่องขนาดเด้อค่ะ รู้เรื่องอีหลี ลางคนก็เลี้ยงแมวเนาะค่ะเนาะ หมู่ของเอื้อยตุ๊กตานี่ก็เลี้ยงแมวสองตัวเด้อค่ะ แล้วไปฮอลิเดย์นี่ก็ต้อง โอ้ เป็นเรื่องวุ่นวายเนาะค่ะเนาะ ต้องไปจองอันที่หื้อแมวอยู่ซี้ค่ะ แมวก็เป็นเซาเด้อค่ะ เจ้าของบ่อยู่ก็ได้ อันนี้เว้าเรื่องอันสัตว์เลี้ยงกับอันความผูกพันเนาะค่ะเนาะ แมวก็เป็นเซาจ่อยค่ะ แปลกเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดผู้เจ้า ลางเทื่อผู้เจ้าไปอัน 3-4 อาทิตย์นี่ก็เป็นจ่อย กลับมาก็ได้ต้องเข้าน้ำเกลือคือก็มีค่ะ <laughs> เอื้อยก็แฮ่งใช้ให้ฟังก็อันนี้เอื้อยบ่ได้เลี้ยงเตื้อเด้อค่ะเด้อ เอื้อยตุ๊กตานี่ แต่เอื้อยก็สัตว์เลี้ยงเอื้อยก็รักค่ะ เห็นเพิ่นก็อันลูบหัวลูบตัวนี้ได้อยู่ แต่เอื้อยเลี้ยง เอื้อยบ่ได้เลี้ยงค่ะ ที่บ่ได้เลี้ยงนี่เพราะเตอ เพราะว่าเอื้อยเป็นคนอันเดินทางเนาะค่ะเนาะ ที่ไปอันเที่ยวฮอลิเดย์ซี้ค่ะ ไปล่องเรือเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่น ถ้าเฮาไปอันเที่ยวกลับเมืองไทย เฮามันไปเหิงซี้เนี่ยค่ะ แล้วบ่อยากหื้ออันมาเป็นภาระของคนอื่น เรื่องของเรื่อง แล้วก็อีกอย่างก็ขี้โตนเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นกันหลายเดือนนี่ก็คิดฮอดกันแม่นบ่คะ เพราะว่าสัตว์ก็มีความรู้สึกเนาะค่ะเนาะ ความคิดฮอด ความโศกเศร้าก็คล้ายๆ อัน คือแต่เฮาซี้นี่ค่ะ เอื้อยก็บ่ได้เคยเลี้ยงเลยนะคะ แต่ก่อนอยู่เมืองไทย เอื้อยมีอันหมาน้อยตัวหนึ่ง หมาน้อยมันก็น่ารักค่ะน่ารัก วันนี้รถอัน สมัยก่อนนั้น เฮาว่าเป็นวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยย่างข้ามทางอัน ย่างบ่พ้นทางอะนะคะรถเลยก็เลยอันเหยียบอุบัติเหตุเนาะค่ะคันก็บ่ได้ตั้งใจเหยียบแล้วเพิ่นโตน้อยนำโตน้อยๆน่ะค่ะ เอื้อยก็นึกว่าเพิ่นน่ะพ้นหันไปเพราะว่าอันโอ๊ยก็ตั้งแต่หั้นมาเอื้อยก็เซาเลยค่ะเอื้อยก็บ่ได้เคย เอื้อยก็บ่ได้เอาตัวมาเลี้ยงอีกเลยเอื้อยก็เซา โอ้มีกระต่ายค่ะกระต่ายอันสมัยยังเป็นอัน อยู่โรงเรียนสมัยยังเป็นอันสาวสตูดี้เนาะค่ะสาว student เนาะค่ะเนาะยังเป็นวัยนักเรียนสมัยนั้นเลี้ยงกระต่ายสองตัวอยู่นำเหนือเฮือนอยู่นำเฮือนบ่แม่นเหนือเฮือนนะคะเฮือนมันมีอัน มันเป็นเสียสิค่ะเฮือนสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ สองตัวเด้อค่ะ ใส่อัน อ่ะว่าพื้นเว้าเรื่องสัตว์อันเรื่องเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะเนาะมีกระต่ายเนาะค่ะสมัยนั้นสองตัว วันนี้เพิ่นได้ซื้ออัน เนี่ยค่ะซื้อผักเนาะค่ะเนาะให้กิน เอ้ยก็เลี้ยงอย่างหลายเดือนอยู่เด้อค่ะแม่เอ้ยเพิ่นบ่มัก มานั่งอีทีก็แม่นความเพิ่นค่ะเฮาเพิ่นเป็นยังเป็นสาวอ้อๆเนาะค่ะเนาะยังเป็นสาววัยรุ่น เอ้ยเพิ่นมักแม่เอ้ยเพิ่นบ่มักว่าเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงแล้วเฮาแม่นอยู่เพิ่นก็อยู่อย่างดีก็ทำความสะอาดแบบนั้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็ได้ยินได้อันนั้นเพิ่นมาเล่นนำเหียนสิค่ะเอ้ยเพิ่น ชอบเพิ่นเฮาเป็นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ว่างั้นเถอะค่ะ อันบัดนี้เลยไปโรงเรียนเลยเพิ่นเลยเอาไปปล่อย <laughs> หรือเพิ่นเอาไปเฮออันไปปล่อยอยู่ทุ่งเนาะค่ะเนาะไปอัน ก็มีอัน มันมีอันพันที่เพิ่นอยู่ทุ่งนาใช่ค่ะเพิ่นเลยเอาไปเฮอเพิ่นก็บอกเอยเด้อค่ะ เอ้ยก็ให้นะคะเอ้ยสมัยนั้นเอ้ยก็ว่าโอ๊ยคือเอาไปปล่อยขี้ฮอด แม่เอ้ยแล้วบอกว่าคำว่าโตมาอัน คำว่าโตเป็นอันกลับกันบ่ดูโตน่ะชอบบ่ที่ว่าเอามาเฮออยู่นำแต่นำอัน นำหัวนำตือแล้วบ่ได้ออกไปเวลาโตบ่อยู่เฮือนแล้วก็ปิดอันใส่กับ อันพันก็เอ็ดอันให้เยอะเลยเด้อค่ะก็บ่ได้อันนั้นดอกค่ะบ่แม่น ว่ากล่องน้อยๆบ่ค่ะเป็นไม้ใหญ่ๆจังค่ะลางเที่ยก็ปล่อยอันแล่นอยู่นำเนื้อเฮือนซี้นะบัดนี้ ก็บ่ติเนาะค่ะคนสมัยแม่เอ่ยเพิ่นว่าอัน สัตว์กับคนอันบ่เฮออันนั้นเนาะค่ะเนาะสมัยก่อนก็บ่ติเพิ่นเอ้ยก็เข้าใจค่ะ ก็เป็นเศร้าอยู่หลายมื้อตอนนั้น ก็แล้วเนาะค่ะแล้วก็ตั้งแต่อันสมัยเป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยประถมเนาะค่ะเนาะ เคยเลี้ยงนก นกคุ่มเนี่ยค่ะ นกคุ่มหลายหลายอยู่นำอันนาอันสมัยก่อนนั้น พ่อเอ้ยแล้วไปจับมา เอ้ยตุ๊กตาไปจับมาเอ้ยเพิ่นแผงค่ะเพิ่นก็น่าอันสมัยนั้นเพิ่นจับมาเป็นอาหารเนาะค่ะเนาะวันนี้เห็นลูกเลย ลูกแผงเลยบ่ได้เอ็ดตือ แล้วมากุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่หมดมื้อหมดเว็นเลยอะสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยอันนี้ใส่ฟังที่ว่าเอ้ยอัน คิดได้เนาะค่ะเนาะกินกาแฟนำไซไปนำเพราะว่ามันอากาศดี เริ่มมากุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่แล้วเริ่มบ่ได้ก็เอามาเลี้ยงอยู่อัน10กว่ามื้อเอ้ยว่าหั่น10กว่ามื้อเอ้ยก็ชอบเด้อค่ะเอ้ยหั่นเอ้ยโอ้มันคือเป็นตาแพงแท้เอาข้าวกินเด็กน้อยก็ลางเทื่อมัน ลางเทื่อนกบางตัวก็ฮู้เนาะเอามือเอาตัวลูกเพิ่นมากินอันข้าวนำโอ่งมือเฮาเนี่ยค่ะ วันนี้แล้ว นอนหลับค่ะเอ้ยหั่น <laughs> นอนหลับแล้วแม่กับพ่อเอ้ยแล้วปล่อย เฮือนเพิ่นไป เพิ่นก็บอกอยู่ลางเทื่อโตตื่นขึ้นมานี่อาจสิบ่เห็นแล้วเพิ่นบินหนีเพิ่นว่าหั่น เอ้ยก็เพิ่น บ่บินดอกเอ้ยว่าบ่บินดอกตื่นมานี่สิเห็นเพิ่นยังอยู่เอ้ยว่าวันนี้เลยตื่นมาก็ทีแรกก็บ่ได้เอะใจคือเงียบแท้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่ว่าจำความได้นะคะนะเพราะว่าก็ยังจำได้ล่ะค่ะเพราะว่า อันที่ว่าเลี้ยงสัตว์มานี่เป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ วันนี้เรามาเบิ่งอัน เอ้ยเราถามอันพ่อเอ้ยว่าหั่นเพิ่นบินหนีเพราะว่าเปิด กรงแล้วเพิ่นเลยบินหนี ก็นั่งจึ้งอยู่เด้อค่ะเพราะเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะเอ้าคือบินหนีบ่เข้าใจค่ะทีแรก เพราะว่าบินหนีเพราะว่าเพิ่นไปหากินหม้องอื่น ก็บ่แม่นว่าเพิ่นเอามาเอ็ดกินบ่เด้อค่ะเพิ่นก็บินหนีอีหลี บินไปเลยสินะคะ ก็เลยเป็นนั่นแต่ว่าเพิ่นก็บอกดีค่ะพ่อกับแม่เอ้ยเพิ่นก็บอกว่า อัน เลี้ยงสัตว์เฮายังบ่สามารถที่จะดูแลได้เนาะค่ะเนาะอย่าเอามาเลี้ยงเพิ่นบอกหั่น หรือเพิ่นบินไปหากินเพิ่นก็บอก บินไปหากินลางเทื่อเพิ่นมีลูกเพิ่นมี ลูกเพิ่นมีแฟนได้ซั่นเพราะว่าตัวเอามา10มื้อแล้วนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็บอกก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะความจำบางอย่างที่เพิ่นเว้าเนาะค่ะคำเว้าบางอย่าง มันก็ทำมาย้อนเวลาเฮา อายุเยอะขึ้นเนาะค่ะเนาะมาอยู่ มีอัน เห็นหลายอย่างก็มาลางเทื่อบางอย่างมันก็มา สะท้อนเนาะค่ะเนาะกลับไปสินะคะก็เลยเอ้ยก็บ่ได้เลี้ยงตัวอีกเลยนะคะจากนั้นมาเอ้ยก็ที่ว่าอันสุดท้ายนี่ก็คือหมาน้อยเนาะค่ะเนาะชื่ออันดอลลาร์ ก็เป็นตาแพงเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นแล่นตามหลังเอ้ยนะคะเรื่องของเรื่องเอ้ยเพิ่นข้ามฟากไป รถ เพิ่นมาไวเนาะค่ะเนาะก็นึกว่าเพิ่นน่ะพอยเด้อค่ะแล่นไปพะหันไปเพิ่นแอะเพราะว่า เพิ่นรถเพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจดอกค่ะเพิ่นก็ขอโทษ ก็เลยเศร้าเลยค่ะก็เลยอัน ยุติ พอดีแฟนเอ้ยก็เห็นอันพวกอันสัตว์เลี้ยงมันก็แพงแต่ว่าบ่ได้มีการเอามาเลี้ยง ก็แค่ได้ชมเนาะค่ะเนาะค่ะไปเหือนหมู่เหือนคู่เห็นพันอันนั้นก็ พันก็น่ารักค่ะ แต่ว่าหมู่เอ้ยที่ว่าเลี้ยงแมวนี่ลางเทื่ออันเจ้าของอัน ไป holiday อันหลายอาทิตย์นี่ ได้ฮอดข้าวน้ำเกลือเฮ้อเด้อค่ะแมวจ่อย เอ้ยแล้วคิดอันลางเทื่อคูปีคูปีค่ะ ข้าวน้ำเกลือนี่วันแล้ววันมาวันอ้วนขึ้นเสียค่ะไปหาหมอกินวิตามอกตามินเนาะค่ะเนาะก็บ่ดีเพิ่นอันนี้ความรักของคนที่มีต่ออัน สัตว์เลี้ยงมันบ่ค่ะเพื่อนร่วมโลกเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นบ่เคยเอามาฝากเอยดอกค่ะเพราะเอยบ่รับเอยบอกเพิ่นตรงๆเฮาเลี้ยงให้โตบ่ได้เฮา บ่รับค่ะเพราะว่าบ่อันนั้น เพิ่นก็เข้าใจก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแม่ค่ะอันมื้ออัน แดดออกเนาะค่ะเนาะกาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะอะบัดนี้เอยน่ะไปเอ็ดหั้นเอ็ดนี่เอยค่ะพานั่งตากแดดนำกินกาแฟแล้วคุยเรื่องเต๋อฟังก็บ่รู้จักเด้อค่ะเด้อ ต้องไปเปิดฟังอีกทีแล้วต้องว่าอันแบบหรือคุยอันสมปิเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คิดฮอดผู้เฒ่าเลยมาต่อเรื่องอัน สัตว์เนาะค่ะเนาะการอันเลี้ยงอันสัตว์ว่างั้นเด้อปะเออแม่นแล้วค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเป็นบางมื้อว่างั้นเด้อปะอะเอ้ย Tutaphafan ก็ กาแฟหมดถ้วยแล้วค่ะมีแต่คำว่าขอบคุณเพื่อนๆที่มานั่งกัน ตากแดดเอยกินกาแฟกันไปนำเนาะค่ะเนาะเพื่อมีแต่ความสุขเด้อค่ะเด้อแล้วก็ความโชคดี ทุกคนเลยค่ะแล้วก็พบกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ